And soon you'll be dead.
โอ้เต็มเลย อ่านยังไงบทครับเนี่ย โอ้โหเยอะมากครับผมเยอะมากเลย แล้วแล้วอ่า ตอนนี้ไหมเออตอนนี้นะ นี่ครับ กล่องเงินแดงดอกในแมปตามรูปจะเกิดเวลาสามารถปฏิแย่งกันได้กลัวแรงต่อต่อหนึ่งคนแต่ว่า อ่านให้หัวข้อก่อนครับ Black Money Watch ห้า ระบบสุ่มดอกจุดแรกเงินแดงเป็นจุดเงินเขียวมาหนึ่งจุดสามารถปฏิแย่งกันได้ไม่ได้จุดอธิบายในการแลก
Lots of trauma.
แต่งตัวให้เหมือนกันนะเอาไปอ่านรายละเอียดกันเอง จุดลับอยู่ตลอด คำใบ้สภาตรงนี้ออก
In the Sabrina Cinematic Universe, women
การทำงานดาวมีโอกาส drop event key สองจุดศูนย์
never die. Men unfortunately suffer most of the loss.
เพื่อนำไปแลก อุปกรณ์ที่สุดใน การ
This video in particular, it's it's almost comical how
กินอาวุธ กิจกรรมนี้ เวลาหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
the women still don't die.
Oh, I leave quite an impression. Five feet to be.
ขอ เพลง เอสเปรสโซ่แล้วกัน จะได้เข้มๆใช่ไหมครับ ฟาร์มคีโกจะได้รับจากการฟาร์มเหมืองสุ่ม drop ตอนเก็บสะสมเพื่อนำไปแลกไปได้สำหรับการรวม การงัดบ้านผู้เล่นจำเป็นต้องหาจุดเองจุดแอบอุ้ยมีงัดบ้านแล้วเหรอ มีห้าหลังงัดบ้านต้องใช้ฉายอุปกรณ์การงัดดิวจะใช้งัดตู้หรือกระเป๋าภายในบ้าน ออเชงปรับปรุง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ในเซิร์ฟเวอร์ปรับปรุงบั๊กบางตัว มันอัพเยอะจังอะ สำหรับแก๊ง โอ้ จี พี เอส ส่งความช่วย ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือ ช่วยเหลือนี่คนไหนครับคนที่ไหนครับช่วยเหลือช่วยเหลือนี่คนที่ไหนครับ คนที่ไหนครับ เมื่อมีจีไม่ว่าจะโดนคาท้าหรือครับสามารถส่ง จี พี เอส ให้เพื่อนได้อ่าตัวครับเรียกใช้เงื่อนไขในการครับ จุดฟาร์มสำหรับแก๊ง จุดฟาร์มสำหรับแก๊งสามารถเข้าไปฟาร์มหาของตีอาวุธในจุดนั้นได้เลยการันตีอาวุธพร้อมสู้อุ้ย คือ แก้ไขปรับเปลี่ยนบัตรประกันยกเลิกบัตรประกันแต่ละชนิดให้ใช้แค่บัตรประกันรวมอุ้ย เพิ่มจุดงัดเซฟพาวช็อปเพื่อการเข้าถึงอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้น เพิ่มเรดิโอสำหรับพื้นแก๊งสามารถใช้ได้ห้าคน อุ้ย เอาล่ะ yes
แจ็คกี้เก้าฮัฟฟัฟแจ็คกี้เก้าฮัฟฟัฟแจ็คกี้เก้าฮัฟฟัฟ
เขาง้อเหรอ ใช่เหรอ เขาจะง้อผมทำไมครับ เขาจะมาง้อผมทำไม เธอจะมาสนใจฉันทำไม ฮะ เธอจะมาสนใจฉันเพื่อ ขอบคุณสิบแปดเดือนพี่ฟีลานะครับ ขอบคุณสิบห้าเดือนพี่ซินนะครับผมขอบคุณสิบเอ็ดเดือนพี่พีเอสซีนะครับสิบเดือนจากพี่บีนะครับขอบคุณสิบเอ็ดเดือนพี่อิดนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ ใช่นี้วะที่เขาส่งมาให้ผมเนี่ย น่าจะโพสต์นี้ปะ เออ น่าจะเกี่ยวกับโพสต์นี้แหละที่เขาส่งมาให้ผมอะ ที่ทีมงานพี่ตูนเขาส่งมาให้ผมเนี่ย ก็ฝากพี่ตูนมาให้ผมเนี่ย ซึ่งผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ เฮ้ย อะไรดิ ต้อนรับอัปเดต patch ใหม่ HOPE TOWN สองจุดศูนย์ เพียงแค่กดอีโมจิก็รับ whitelist ฟรีไปเลยนั่น กี่วันครับวันนี้กี่วัน กี่วันครับวันนี้กี่วัน อ่าใครอยากมาแล้วมาแล้วผมมา มา เอฟ พี เอส กันนะครับผม มาเช็ค เอฟ พี เอส ผมได้เลยนะครับ พร้อมโดน แต่ไม่ไม่น่าจะเหลือเยอะแล้ว เพราะผ่านมากี่เดือนแล้ว เก้าเดือนสิบเดือนแล้วน่าเหลือน้อยแล้ว น่าเหลือน้อยลงเยอะแล้ว เขาถึงกล้าทำนะเขาน่าจะชัวร์แล้วเขาถึงกล้าทำเนี่ย แล้วก็อะไร ซี เอ็ม ดี คือที่ไหนครับ ซี เอ็ม ดี คือไปที่ไหน ตัดอ้อยไม่เช็คผมเพราะเขารักผมขอบคุณครับขอบคุณที่รักผมนะครับอย่าเช็คผมเลยครับรักผมเถอะนะ อย่างน้อยมีคุณรักผมผมก็ดีใจละ กดประเทศ นี่เหรอ อัปเดตกฎเซิร์ฟเวอร์หากตรวจสอบพบว่ามีการใช้ ซี เอ็ม ดี หรือ <laughs> ไว้ หรือการใช้โปรแกรมอื่นเพื่อเอาเปรียบผู้เล่นท่านอื่นในการเล่นภายใน HOPE Town จะถูกแบนถาวรปล่อยโอ้โห
ดีครับพี่
หวานเจี๊ยบ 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 หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานร้อย หวานร้อยครับผม เฮ้ยแต่นี้เอามาเฟี้ยวอยู่นะไอ เนี่ยอันเนี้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 ยเฟี้ยวเลย บัตรประกันใบเดียวเนี่ยเฟี้ยวเลยแล้วก็อันนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้วอลพื้นนะก็ลองได้นี่ลองได้ อันนี้ลองได้ แต่เนี้ยเฟี้ยวสุด นี่ แล้วก็งานบ้านมาแล้วนะครับงานบ้านนะ
ดีครับ
ก็ไปอ่านรายละเอียดกันนะครับอัปเดตอัปเดต ไหนขอดูห้องจุดหน่อยครับว่ามีอะไรปะห้องจุดอ่ะมีอะไรดีๆปะ โอ้ โห อะไรครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไรครับชาเย็นเอ็กเย็นชาอะไรครับมันแปลว่าอะไรครับอันนี้มันคืออะไรเหรอครับ อัปเดต full option เวอร์ชันใหม่มันแปลว่าอะไรครับอันนี้ อ้าว ผมสิบเดือนพี่
สมัครสมาชิกผิดแอคจัดไปเต็มเต็มหกเดือนชิวๆแต่คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ
การเดือนนะครับผมเนี่ย โอ้ขอบคุณครับ อ้าวอันนี้โดนใบแดงนะครับชูหำนะครับผมโดนนะครับชูหำ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ห้องประกาศใบแปลว่าอะไรครับคืออะไร อ้าว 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 คืออะไรครับอันนี้คืออะไร อ้าว นี่ นี่ของจริงอยู่นี่ นี่น้อง เราจะเล่นอันนี้เราต้องเล่นรุ่นใหญ่เว้ย นี่ของจริงอยู่นี่ ของจริงอยู่นี่น้อง ของจริงอยู่นี่ เราเล่นรุ่นใหญ่ จะขอพบหน่อย อัปเดตอะไรบ้างอะ ผมแปดเดือนพี่ภูนะครับผมเนี่ย อุ้ยอัพเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอเข้าไปชมหน่อยนะครับผม เมื่อไหร่เปิดครับ กี่โมงครับ กูแท็กคนเดียวด้วยทำไม กูแท็กคนเดียวทำไมอ่ะ ขอบคุณสิบเดือนพี่แพทนะครับผมสามเดือนอันนานะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ธรรมดาครับผม อ้ำทักปุ๊บตอบปั๊บอ้ำ
จีบได้ไหมครับ
อุ้ย
Ooh la la, ooh la la. I'ma let me hear you say it out loud.
สวย คมสวย
Right before your face, your kisses for me. Green light, fresh boy, got me tripping. Your skin is always
อ้ำ
kisses
หลีกทางหน่อยครับหลีกทางหน่อยรุ่นใหญ่มาหลีกทางหน่อยเว้ยหลีกทางหน่อยเว้ย
boy, got me tripping.
ใครจะจีบคนนี้เดี๋ยวหลีกทางหน่อยเว้ย หลีกทางหน่อยเว้ยน้อง
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me under the Paris twilight.
อ้ำ
In the whip to the flight to the sky, never down.
อุ้ย ปิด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 น้องน้องพอพอพอเว้ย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 แค่นี้พอเว้ยเออพอแล้วดูอะไรเยอะแยะครับพอแล้วครับผมพอแล้ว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  พอแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปรันหน่อยนะครับขออนุญาตเข้าไปรันโอ๊คทาวดูหน่อย อัพอัพจริงเปล่าวะอัพแค่พิมพ์เปล่าวะ ขอดูหน่อย เดี๋ยวขอเปิดเพลงจีบสาวหนึ่งนะครับผม อ้ำ เย่ มาครับทุกคนพร้อมกันครับ อ่ะ ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าใจคนนี้แอบรักและคอยหวังดี
ว่าหัวเขานั่งทำชั่ว
ให้เธอทุกเวลาเฮ้ยเฮียเขาต้องชอบผมแน่เลยว่ะน้องเขาต้องชอบผมแน่เลยว่ะเฮีย เขาต้องชอบผมแน่เลยว่ะ <laughs>